Hollywood Game Night Thailand
ขอเสียงหน่อยค่ะ ริงดีดังดังริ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 งดีดังดัง ริงดีดังดังริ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 งไปด้วยกัน ริงดีดังดังริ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 งดีดังดังเชียร์กันวันนี้ไม่ lonely มี happy ขอบคุณนะคะขอบคุณวง
เพลงอะไรพีคเพลงชื่อว่า
เพลงอวยพรค่ะ
เพลงชื่อว่าอวยพร featuring กับใคร
featuring กับจาวิทนะคะ
โอ้ยอย่างนั้นต้องไปหาฟังแล้วตอนนี้ฟังได้ทุกแพลตฟอร์มแล้วนะ
ใช่ค่ะในช่องพิกษยาเลยค่ะตรงนี้
อันเนี้ยที่ขึ้นให้เนี่ยเหรอ
อ๋อใช่ใช่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ดีมาก อ่ะขอบคุณครับขอบคุณพีคนะครับ มาถึงสวนหลังบ้านผมพร้อมแข่งเกมไหมครับ
พร้อม
โอเค มาถึงตรงนี้ก็เกี่ยวข้องกับเพลงแน่นอนครับถ้ามาเกี่ยวกับเพลงแล้วพวกคุณก็จะต้องพยายามหาให้เจอว่าเพลงนี้มันชื่อว่าอะไรยังไงกันบ้างผมจะมีการ modify เพลงนะครับนี่คือเพลงดังสะวิลลี่ เพลงต่อจากนี้ไปนะครับจะถูกทำเป็นเสียงชิปมัง คุณต้องวิ่งมาแล้วมากดแล้วตอบชื่อเพลงให้ถูกว่ามันชื่อเพลงว่าอะไร พร้อมแล้ว ดนตรีมา หยุดหยุดเพลงหยุดเพลงหยุด
อะไรวะพี่แจ๊ค
ขอวิ่งไปก่อน
สายก็คงต้องรอต่อไปเมื่อไรจะสมหวังกันสักเกิดเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างมอเตอร์ไซค์รับจ้างครับ
มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ของพี่เสกโลโซครับ
เอาก็เอาอ่ะดูไม่ใช่นะมอเตอร์ไซค์รับจ้างอ่ะ
มอเตอร์ไซค์รับจ้างใช่ไหมกรรมการ
เฮ้ย เฮ้ย สุดยอด
มันไม่ใช่ตลกไม่ใช่นักแสดงแต่มันเป็นผู้จัด
เก่งมากอ่ะ
ไปก่อนแจ็คเก่งมาก
โคตรเก่งอ่ะ
ไม่แต่ว่าหนูขอชื่นชมมาร์ชนะ
ทำไมอ่ะ
พุ่งไปยังไงเร็วขนาดนั้นน่ะ
กดไว้ก่อนกดไว้ก่อน
มันพุ่งมาแบบที่เรียกว่าเอาเป็นเอาตายเลยนะ เหมือนไม่มีใครกระชากกระเป๋าหรืออะไรอ่ะโอ้โหมันวิ่งตาม
เมื่อกี้ไม่ใช่ซ้อมเหรอครับ
ตะกี้ไม่ตะกี้เอาจริงแล้ว
เอาจริงเหรอ
พอเอาจริงปุ๊บเราก็เปลี่ยนทีมไอเซตนี้ห้ามเล่นแล้วเซตต่อไปลงมาครับมา
โอเค
ไม่ทันได้วิ่งเลย ลงไปก่อนเลย
ครับพร้อมแล้วนะครับเพลงนี้ถูกนำมารีมิกใหม่ มันคือเพลงที่ชื่อว่าอะไร
ไปเลยไปไปเลย
ไป ไป
ไปเลย
ไป
เดี๋ยวก่อน ไอ้นี่วิ่งจริงไอ้นั่นพุ่งเหลา ไม่จุกเหรอสมิธ
ก็บอกว่าสระว่ายน้ำ
อ๋อสระว่ายน้ำมันพุ่งเหลาจริงๆ
เธอเป็นแฟนฉันแล้วกะลาครับ
ตอบว่าอะไร
เธอเป็นแฟนฉันแล้ว
ของหนุ่มกะลาครับ
ถามจริงถ้าถูกนี่ขนลุกนะ
กิ้งเลยครับกิ้งเลยครับ
ใช้เปล่ากรรมการ
เฮ้ย เฮ้ยรู้ได้ไงเนี่ย
เนี่ย ครับนะครับ
ว้า
โคตรเก่งอ่ะ
โคตรเก่งเลยอ่ะ
เก่งมาก
ไม่มันขึ้นมาแค่กองเลยนะ ตึ้งเดียว
เดี๋ยวโอนให้ทีมงานเดี๋ยวโอนให้
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะแค่เคาะ snare นิดเดียวกิ้งกิ้งเท่านั้นบอกชื่อเพลงได้แล้วอ่ะ
คือ snare ของกะลาเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบว่าเมโลดี้มาก่อนคืออันนี้ผมรู้แล้ว
อ้าวงี้ผมท้าคุณไอ้มือกอง เคาะ snare 2 ที อันนี้เพลงอะไร
เล่นของสูงครับ
เฮ้ย เฮ้ยได้ยังไงวะ
เห็นป่ะ
เฮ้ย
ปึ้งปึ้งเพราะพี่แดกเขาจะมีจังหวะ2 อันก่อน
ตึกตึกเลย
คือครึ่งครึ่งนี่
โอ้ย
ลองไอ้ฉาบดิ
เอาฉาบ3 ที
อกหักบอดี้สแลม
เฮ้ย
มันขึ้นด้วยฉาบ
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวคนดูเบื่อ ได้ airtime แล้วครับ
ให้เห็นอ้าวเปลี่ยนนะครับคู่ใหม่มาคู่ใหม่
มาลงมา
ลงมาลงมา เตรียมตัวนะครับ
พี่ว่าให้ผู้หญิงเขาแข่งกันได้ไหม
โอเค ได้
เชื่อเหรอ
ปล่อยให้เป็นศึกของผู้หญิง
เพลงนี้ถูกร้องแบบโอเปร่า
โอ้โห
มา พี่กดแล้วพี่กดแล้วชื่อเพลงว่าอะไร
อะไร
แจ็คเบอร์อยู่อ่ะ
เลิกคุยทั้งอำเภอ
เลิกคุยทั้งอำเภอค่ะ
เลิกคุยทั้งอำเภอครับกรรมการใช่ป่ะครับ ยังไม่ใช่กลับไปกลับไปกลับไปใหม่ไปเริ่มต้นใหม่เดี๋ยวเราจะเล่นเพลงให้ต่อ
มา
เพลงมา
ไปเลยมาไปเลย
กดแล้วกดแล้ว
คนคนหนึ่ง พ่ายแพ้เพราะคนคนหนึ่ง พ่ายแพ้ คนหนึ่ง
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
หมดเวลาครับ
มา
กลับไปใหม่กลับไปใหม่กลับไปใหม่
เอาใหม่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  เอาใหม่พี่แจ็คฟังหน่อยพี่แจ็ค
เพลงมา
พี่พีคพี่พีค
ทิ้งความเจ็บช้ำ
อ้าวสมิธ
ช้ำที่ก่อกินในใจ ทิ้งลงแม่น้ำเลยไปทิ้งลงแม่น้ำ ทิ้ง
อย่าบอกอย่าบอก
ผมรู้
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่า
ผมรู้ผมรู้ผมรู้ผมช่วยไหม
ไม่เอา
ผมช่วย
Why not seven Why not
ช่วยไหม
ผมฟังบ่อยพ่อ
ชื่อเพลงอะไรครับผม
ไอ้นี่ทิ้งก่อนเลยทิ้ง
ทิ้งแล้วอะไรครับ
ทิ้งรักลงแม่น้ำ ทิ้งรักลงแม่น้ำ
ใช้เปล่ากรรมการเอาเพลงตอบชื่อว่าอะไร
ทิ้งรักลงแม่น้ำจ้ะ
ทิ้งรักลงแม่น้ำใช้เปล่าชื่อเพลงนี้เปล่า ต่อไปครับเซตต่อไปลงเลยลงเลย เดี๋ยวอันต่อไปนะเอาไอ้แจ็คแล้วก็ผู้หญิง3 คน
มีแน่ๆมีแน่
ๆพร้อมนะ เพลงนี้ถูกเอามาทำเป็นสไตล์อนิเมะมันคือเพลงที่ชื่อว่าอะไร
เธอบอกกับฉัน ไม่ต้องกลัวมีอะไร แต่อยู่กับฉันแค่เพียงกายแต่ได้หัวใจ
กดเลย กดเลย
รู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้ว
แค่เพียงกายแต่ไล่หัวใจ ถ่านไฟเก่า
จบเลย
ถ่านไฟเก่าใช่ไหมกรรมการ
โอ้โห
เฮ้ย
สุดยอดอ่ะ
เอาล่ะ
ถ่านไฟเก่ายังรอ
เก่งมาก กล้องอ่ะรับคนที่ตอบถูกอะแค่กล้องเดียวนะที่เหลืออีก6ตัวรับไอ้มาร์ทตอนผิดหวัง จบแล้วจบแล้วนี่จบแล้ว อ้าวเซตต่อไปครับมาเลยครับเลือกมา เพลงนี้เป็นแบบวิดีโอเกมมันชื่อเพลงว่าอะไรครับมา
ต้องได้แล้วนะเนี้ย
ไปแล้วได้แล้ว
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
สามอะตอมอะตอมเธอต้องเลือกอยู่ที่ดีใจตัวเองเพราะเธอก็เลือกเขาไง
อ้าวชื่อเพลง
อ้าว อ้าว
อ้าว อ้าวเปล่ากรรมการ
อ้าวมา
เฮ้ย
บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมา
เอาเฮ้ย
ไม่ไหวตัวเองดีกว่าเสียเวลา
อ้าวมา
เธอไม่มี
วางได้
ไม่ รู้ไงเมื่อกี้
เขาพูดแล้วแล้วเขาเสียงมันไม่ออกไวเลสหล่น
อ๋อ
ไม่น่าเลยอ่ะ
ฟังไม่ออกไงขอแหวก
อ้าว อันต่อไป
ยังเหลือ
อันนี้อันสุดท้ายแล้วนะอันนี้ซีเรียสจริงจังแล้วบอกเลยว่ายากถ้าคุณทำได้คุณตอบถูกนี่ถือว่าเทพจริงๆอ่ะใครจะมาเชิญครับเตรียมตัวให้ดีครับ
สมิธพอแล้ว
เพลงนี้จะถูกเล่นแบบย้อนกลับหรือว่า reverse มันคือเพลงที่ชื่อว่าอะไรมาสิจ๊ะ
ไป ส่งอย่างแบดแซดอย่างบ่อยส่งอย่างแบดแซดอย่างบ่อย
เร็วทรงอย่างแบดชื่อทรงอย่างแบด
ทรงอย่างแบดแซดอย่างทรงอย่างแบดจ้ะ
ทรงอย่างแบดเฉย
ทรงอย่างแบดจ้ะ
ทรงอย่างแบดใช่ไหมครับกรรมการ
ทรงอย่างแบด
ได้
เมื่อกี้เขาบอกว่าทรงอย่างแบดจ้ะ
ไม่
อ๋อ
หางเสียงหางเสียง
เมื่อกี้พูดทรงอย่างแบดจ้ะนะฮะเพราะฉะนั้น
ไม่ใช่
เอา
ทรงอย่างแบด
ให้กันบ้างเลยตัวเธอ
อันนี้มาร้องไห้
อันนี้มาร้องไห้ว่าหัวอะไรพี่โอ้โห อ้าวจบเกม ตอนนี้นะครับทีมของคุณหมวยนะครับนำอยู่ 13-12 หลังจากแข่งเกมนี้ไปเอาล่ะเดี๋ยวเราย้ายเข้าไปในบ้านนะครับแล้วไปสนุกกันต่อสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมา
เพลงดังจากวิลลี่นะคะเกมนี้พี่แจ็คเก่งมากคือแบบแค่ฟัง snare นิดเดียวคือรู้เลยแต่ว่าถึงแม้ว่าพี่แจ็คจะเก่งแค่ไหนนะคะทีมหนูเนี่ยพี่ๆทีมหนูเอื้อมมือไปนิดเดียวก็ถึงปุ่มแล้วจ้าก็ชนะมานะคะแบบใสๆ
อ้าวนี่นักฟุตบอลทำอะไรเตะตำรวจตรวจตา
เตะ
นี่ติดละตังแต้วเตะ
เอาใหม่เอาใหม่ตามไปเอาใหม่